สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับบีนะคะ แล้วก็พี่โน้ตนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่
อ่ะครับ วันนี้เราสองคนจะมาทำความดีไว้ทุกคน
เฮ้ยหลังจากที่เราทำความชั่วกันมาเป็นยาวนาน
เราไม่เคยทำความชั่วนะครับ
<laughs>
แต่เราวันนี้คิดจะทำความดีนะครับ
อ่าฮะ
โดยการที่วันนี้
มาแจกของ
ต้องบอกว่า มาแจกของมาทำบุญ
มาแบ่งปัน
มา มาแบ่งปันมาคือแบบว่ามาถวายแบบว่าอาหาร
อ่าฮะ แจกโรงทาน
แจกโรงทานแจกของโรงทานเออ
อ่าฮะ ก็คือวันนี้เราก็ได้นำลูกชิ้นมาไหนคือเราเอาของลงแล้วเรียบร้อย
ครับ ก็
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศกัน
เราจะไม่พูดเยอะนะคะวันนี้
แล้วก็เพราะว่ารู้สึกว่าคนนะเริ่มมารอ
คนมารอคิวเยอะแล้ว
มารอเยอะมากเพราะว่าต้องบอกว่าเรามาแต่เช้ามากเลยนะทุกคน
ขนาดมาแต่เช้าอะเนาะ
ปกติอะ ปกติอะน้องๆ
<laughs> มา
พี่อะไม่เคยแบบตื่นเช้าขนาดนี้เลยนะ
เพราะปกติพี่ตื่นเช้านะครับน้องๆเออ
พี่ว่าพี่ตื่นเช้ามากแล้วนะวันเนี้ย แต่แบบตื่นไม่ทันคนน่ะทุกคน
ใช่
ดูดิแบบคนเขาตื่นก่อนพี่ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่อะไร
โอ้ ฮะ
ไปเถอะแจกของกันดีกว่าทุกคนไป
โอเค
let's go
ไปดูบรรยากาศกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงโรงทานแล้วนะคะ คือตอนนี้เพิ่งเอาของลงแล้วคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปจัดการแจกของนะคะ ก็รอติดตามนะคะ ไม่รู้ว่าจะหมดไวหรือว่าจะหมดช้า โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้คนเยอะมาก คือเพิ่งมาลงของ
คนแบบว่า ใช่เพิ่งมาลงเราเราคิดว่าเรามาเช้าแล้วนะโอ้โหเก้าโมงเช้าอ่ะ
มาแบบคนเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆคือวันนี้เราเลี้ยงลูกชิ้นเลี้ยงน้ำส้มเลี้ยงนมเลี้ยงขนมแล้วก็เลี้ยงอะไรอีกอะ
เลี้ยงอะไรมั่ง
ลูกชิ้นทอดขนมอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากทุกคนแล้วคนอะมาไวมากคือเราไม่ทันเลยจอดรถแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยอันนี้คือคนที่อยู่ร้านเรานะคะดูดิอันนี้ก็มีครอบครัวบีนะคะแล้วก็ครอบครัวพี่โนนท์นะคะช่วยกันแจกของคือตอนนี้ไม่อยากแจกแล้วอยากไปกินข้าวมากกว่าเดี๋ยวไปถ่ายดูบรรยากาศดีกว่าเนาะ
เออ ขนม ครับ ครับ ก็ ต้องบอกว่าซุ้มซุ้มอาหารที่นี่ที่วัดไผ่ดำเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนเพราะว่ามีจัดทุกปีทอดกฐินขอ่งสมเด็จพระเทพทุกปีเลยนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เรามานะครับ
อ่าฮะแน่นมาก ใช ใช่ ใช่ปีนี้เป็นปีแรก
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีปีต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ทุกคนคือคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ไม่ทันแล้ว ของหมดแล้วด้วย สวัสดีค่ะ เธอถ่ายรูปกัน
ใกล้หมดแล้วครับทุกคน
ใกล้หมดแล้วค่ะทุกคนใกล้ที่เราจะได้ไปกินซุ้มอื่นแล้ว
ก็ พอทั้งหมดจากตรงนี้คือ เราจะไปกินที่อื่น
เราจะไปเดินกินแล้วค่ะคือหิวมาก
ครับผมเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย
ไม่ได้กินข้าว ได้ปะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอายัง หมดทุกคน
ทุกคนครับ ต้องบอกว่าแจกของมันมากๆคือแบบ
คือมือระวิงเลยอ่ะย่าก็หยิบแม่ก็หยิบ
คือแบบมาถึงนี่ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปกับของที่ผมเอามาเลยนะ
ใช่
เพราะว่าคนแบบมายืนรอกันเต็มเล่ยผมก็ต้องรีบจ่ายของออกไป
ใช คือรีบแจกของเลยเพราะว่าคนมายืนรอเยอะมากนะคะ
นะครับ เอาจริงๆเกินคาดมากเลยนะ ผม
คิดว่าแบบซุ้มเราน่าจะแบบ
อ่า
ไม่มีคนเนาะ
คิดว่าว่า คนมันแบบจะไม่เยอะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเช้าอยู่
อ่าฮะ ใช
นะค่รับไม่รู้ว่าเขามากันแต่เช้าเลยผมก็
มาแต่เช้าเลย
ผมว่าผมก็ตื่นเช้าที่สุดแล้วอ่ะเก้าโมงเนี่ย
อ่า ก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะอาจจะไปเดินกินอาจจะถ่ายทุกคนดูว่าการที่เราไปกินซุ้มอื่นว่างอ่ะเป็นยังไง
ใช่เพราะซุ้มของเราหมดไปแล้ว
แต่ต้องบอกว่าปีนี้คือแบบกระตอบรับดีมากเลยเนาะ
เราก็ ใช่
แบบเราไม่คิดว่าคนจะแบบเยอะขนาดนี้เดี๋ยวปีหน้านะคะ
เดี๋ยวเรามาทำกันอีก
ปีหน้าเดี๋ยวเจอหนักกว่านี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวปีหน้าเราจะแจกหนักกว่านี้นะคะอาจจะชวนเพื่อนๆมาด้วย
ครับผม อันนี้ อันนี้คิดว่าเราให้เยอะมากแล้วนะ
ใช่ลูกชิ้นสิบสิบโลยี่สิบโล
แต่ ไม่ไม่ไม่ สิบนาทีได้มั้ง
ไม่ไม่แบบแป๊บเดียวหมดเลย
สิบนาทีเท่านั้นแหละคือแบบ
ของมาลงปุ๊บคนมายืนปั๊บ
ใช่เพราะว่าคนมากินเยอะมากๆนะครับทุกคน
รู้สึกผมมีความสุขมากเลยอ่ะ
มีความสุขมีความสุขที่ได้ให้นะครับ
ตื่นเต้น ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยว เราต้องไปหาอะไรกินกันบ้างแล้ว
อ่าใช่
เดี๋ยวก็ต้องไปเยี่ยมซุ้มต่างๆถ้าเช้าวันนี้ผมก็ว่าน่าจะหมดเหมือนกัน
ใช่หนูก็น่าจะไม่ได้กินโอเคทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่ ไป นี่หิวแล้วแหละเพราะว่า
คือเราก็ไม่ได้กินสักที
แล้วก็ คนรู้จักเราก็เยอะอยู่นะ
ใช่อ่ะทุกคน
ไม่คิดว่า
เราไม่คิดว่าคนนี่นะคะคือเราไม่คิดว่าคนจะรู้จักเราเยอะ
ไม่คิดว่า ใช่แล้วก็เราเราก็หิวมากด้วยตอนเนี้ย
ใช่หิวมากมากไปหาอะไรกินกัน
เรา
ทุกคนถ้าเกิดว่ารอค่ะคงไม่ได้กินอ่ะ
คนเยอะมากอ่ะ
คือแบบว่า
คือแบบเขา
ยืนรอแล้วอ่ะแต่ว่ามันหมดก่อนอ่ะ
เขาเข้าขบวนแบบยาวมากเลย
เออกลับไปกินมากเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรเป็นผู้ให้อย่างเดียวก็ได้
อ่ะฮะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินกินข้าวที่บ้าน
เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่บ้าน
เออ
โอเค
ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายแบบบรรยากาศให้ดู
อ่าฮะ
บรรยากาศของแบบโรงทานนะครับว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
มีเป็นยังไงนะครับ
อ่าฮะ แต่คนเยอะมากจริงคือทุกคนอบอุ่นนะหนาแน่น
ก็ ไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงนี้นะ
ยังไง
อันนี้คือเป็นเป็นโซนเดียวที่เราอยู่อีกโซนหนึ่งก็
คือทั้งหมดมันจะเป็นสองโซนค่ะทุกคน
ใช่อีกโซนหนึ่งคืออยู่หน้าวัด
อ่าฮะแต่เราอยู่อยู่ท้ายวัดอยู่ท้ายซอย
คือยัง ใช่ อยู่ตรง
โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
ครับผม
ไป อยากกินผัดไทย
อยากกินผัดไทยยังไงก็ต้องยอมต่อแถว
แต่เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไหม
แถวยาวหน่อยอ่ะ
ก็คือรู้ตัวอีกทีคือหมดแล้ว
ไม่กินเหรอโด อยากกินทุกอย่างเลยอะทุกคนแต่ยืนรอไม่ไหวอ่ะ คนเยอะ
ไม่คือยืนรออีกทีก็คือแบบหมดแล้ว
มัน มันต้องแบบรอต่อแถวอะทุกคน แบบดูดิไม่ว่าจะซุ้มไหนคนแบบยาวเต็มไปหมด
ฉันจะต้องได้กินผัดไทย
รอไปรอไปพี่ พี่ไม่กินผัดไทยอะแต่พี่จะดูอย่างอื่น
ดูอะไร
พวก
จะได้กินผัดไทย
เหมือนหิวอ่ะ หิวปะ ผัดไทยครับโอ้ดูดิสงสาร
อย่าทาย
<laughs>
กินจะกิน
โอเคครับทุกคน นะฮะต้องบอกก่อนว่าก็จบไปกับภารกิจของวันนี้นะครับ
สำเร็จลุล่วง
การ ทำบุญโรงทาน
อ่าฮะ
นะครับผมก็ ทอดกฐินวัดไผ่ดำวัดแถวบ้านผมนี่แหละครับผ่านไปสำหรับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า
ใช่
มันมากแจกของมันมากแล้ว
สนุกแล้วก็มีความสุข
ใช่แล้วก็อากาศไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคน
เย็น
แน่ <laughs> นอนร้อนอยู่แล้วนะแต่ก็รู้สึกรู้สึกสบายใจที่ได้ทำ
มันมันอิ่มอกอิ่มใจมันพูดไม่ถูกว่ากับการที่เราอ่ะได้มาแบบแบ่งปันได้มาให้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะทุกคนกับการที่เราได้ออกมาเจอคนเยอะๆเนาะแล้วก็แบบมี
อือฮึ
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปคือ
ครับ
เราไม่คิดว่าจะมีคนที่รักเราแล้วก็รู้จักเรามากขนาดนี้
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะที่มาหาที่วัดไผ่ดำแล้วก็มาขอถ่ายรูปนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวถามว่าจะมีอีกไหมก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแล้วแต่โอกาส
มีแน่นอน อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วแต่เราสองคนว่าจะว่างหรือเปล่า
อ่าฮะ
นะแต่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวทำอีกเรื่อยๆ
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวมาแบ่งบุญให้กับทุกๆคน
อ่าฮะ
นะครับที่ติดตามพวกเราด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ
ค่ะ อ่าฮะ
นะที่อยากจะมา
แบ่งปันอยากจะมาทำความดีเพื่อสังคม
แบ่งปัน อ่าให้ทุกคนแบบ ได้ชมกันบ้างในอีกมุมหนึ่งของเรา
อ่าฮะ ก็คือเราแกล้งกันมาเยอะแล้ว
ครับผม
แต่เอาจริงๆแล้วเราก็เป็นคน บางทีเราก็ชอบแบบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าแต่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะทุกคนก็สำหรับเนี้ยบีรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อือฮึ ใช่
อยากให้เห็นอยากให้เห็นคนที่แบบเออมามาหาเรามารับของจากเราอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ก็
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้
ค่ะ
นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้บีด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่ก็อย่าลืมทำความดีกันเยอะๆนะคะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยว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 นะคือเราอ่ะมีมีอยู่เรื่องนึงก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้จักสถานที่รับเลี้ยงเอ่อเอ่อที่อะไรนะเลี้ยง
เลี้ยงอาหารเด็ก
เลี้ยงอาหารเด็กเลี้ยงสถานคนพิการใช่ไหมที่เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
เลี้ยงเอ่อใครที่รู้จักสถานที่แบบ เลี้ยงอาหารเด็กตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยใครมีที่ไหนแนะนำเราบ้างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้เราหน่อยนะคะเพราะว่าเราอ่ะมีแผนมีแผนวางแผนกันไว้กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะว่าเราอ่ะอยากไปเลี้ยงอาหารน้องๆอยากนำของไปแจกอยากเอาเสื้อผ้าไปแจกนะคะก็ใครที่รู้จักนะคะแล้วก็รบกวนเม้นต์มาใต้คลิปให้บีกับพี่โน้ตหน่อยนะคะเดี๋ยวเรา
อือฮึ ก็เดี๋ยวก็เราก็จะเลือกไป
อ่าฮะ
แล้วกัน
รอติดตามนะคะ
นะครับ โอเค
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs>